โอเคครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ มี เทคนิคในการ ที่จะโมเดลนิดหน่อยที่จะมาบอก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ พอดีมีคนถามเข้ามาหลายคนเหลือเกินว่าที่ว่าทำลายรถหรือว่าทำ skin รถเนี่ย เขาใช้อะไรใช้ paint หรือใช้ อะไรสำหรับผมนะครับ ตอนนี้ใช้ เป็นกระดาษดีคอยนะครับ กระดาษดีคอยจะเป็นกระดาษพิเศษนะครับ ที่สั่งซื้อเอา ก็คือหาซื้อได้ยาก ไม่ค่อยมีขายทั่วไป ก็เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลย ตัวนี้ครับก็จะเป็น ที่ปริ้นมา นี่ก็เหมือนกัน อันนี้คือผลงานที่ทำได้ โอเค ก็ถือว่า เนียนในระดับหนึ่ง ครับ แล้วก็มีอีกหลายคันที่ทำไว้ คราวนี้จะมาดูวิธีทำกันนะครับ วิธีทำก็คือ 1 เราจะได้กระดาษ ดีคอยตัวนี้มา ตอนแรกจะเป็นกระดาษสีขาวแผ่นเปล่าๆนะครับ เทคนิคก็คือกระดาษตัวนี้จะต้องปริ้นด้วยเครื่องปริ้นเลเซอร์นะครับ ที่มีใช้หมึกเลเซอร์ในการปริ้นเพราะว่า หมึกเลเซอร์จะไม่ละลายน้ำ หลังจากไปปริ้นเสร็จนะครับ เราก็ได้ตัวนี้มา สมมุติว่าตัวนี้ผมเพิ่งปริ้นมานะ โอเค พอได้ตัวนี้มาเสร็จปุ๊บ ก็ ใช้สีกระป๋อง จะเป็น clear ก็คือใสนะครับ ตัวนี้นะ โอเค ก็คือใช้สีตัวเนี้ย paint ลงไปบนกระดาษเลย ที่เราเพิ่งปริ้นมา ไม่ต้องให้มันหนามากครับ ให้มันบางๆหน่อย โอเคครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง ตากแดดไว้ครับ แล้วก็รอให้มันแห้ง แล้วก็ทำซ้ำประมาณ 2-3 รอบ แล้วคราวนี้มาดูวิธีใช้นะครับ หลังจากมันแห้งแล้ว เราก็มาตัดตามที่ต้องการ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูก่อน อันนี้เป็นตัวอย่างโลโก้ <coughs> อันเล็กๆหน่อย อันนี้จะทำมา โฟกัสหน่อย โอเค โอเค อันนี้จะทำมา ให้สเกลเท่ากับ 1:64 หรือว่าตามรถเหล็กนะครับ ก็อันนี้เป็นผมใส่น้ำมาแล้ว เทคนิคก็คือเอาตัวเนี้ย ใส่น้ำลงไปเลย โอเคใส่น้ำลงไป เราก็เตรียมแบบมา แบบตัวนี้ก็ทำการขัดสีอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็คือลงสีพื้นลงสีอะไรเรียบร้อยก่อน พ่นเคลียร์ทับอะไรให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ มารอใส่ติ๊กเกอร์อย่างเดียวเลย ตัวนี้จะยากความยากอยู่ตรงนี้ครับก็คือการที่ ใช้ การลอกกระดาษดีคอยออก มาติดกับรถ คือตัวกระดาษดีคอยนี้ทำความเข้าใจก่อนว่ามันไม่ได้ลอกเหมือนกับ กระดาษแทททู กระดาษแทททูก็คือมันจะลอก ด้านหน้าโดยตรง ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้มันจะลอกแบบ มันต้องเลื่อนเอาครับเลื่อนข้างๆไม่ใช่แบบ ลอกด้านหลังได้ โอเคจะได้แบบนี้เนาะ ก็คือถ้ามันเปียกเนี่ยตัวข้างหน้ามันจะติดกับตัวแลกเกอร์ที่เราพ่นไว้ตอนแรก มันก็จะเลื่อนได้ คราวนี้เทคนิคที่ผมใช้สำหรับอันเล็กๆอย่างนี้ก็คือ ใช้นิ้วเนี่ยกดลงไปข้างบน แล้วก็เลื่อนมันก็จะติดกับมืออย่างนี้ แล้วก็มาแปะกับรถได้เลย โอเคเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่แบบนี้เลย ก็จะติดอย่างนี้ได้เลย โอเคครับ <coughs> หลังจากเมื่อกี้นะครับที่ติดไว้ ก็มาดูงานกันนิดนึง อีกรอบหนึ่ง โอเคมันก็จะ ดูเผินๆก็จะเรียบไปกับรถ คือถ้าพ่นเคลียร์ทับเนี่ยมันจะเนียนกว่านี้อีกนะครับ โอเค คราวนี้จะถึงแบบ การนำมาประยุกต์ใช้หน่อย ก็คือตัวเนี้ยนอกจากจะติดกับรถโมเดลได้แล้วเนี่ย ผมก็ยังเอามาทำกับอย่างอื่นได้ด้วยตัวนี้ตัวอย่างนะครับ โอเคผมลองใส่น้ำ คือแบบตัวเนี้ย ถ้าเรา ไม่คิดจะใช้แบบ จนหมดทั้งแผ่นเนี่ยครับแนะนำให้ตัดแล้วก็ค่อยพ่นทีหลังก็คือตัดที่จะใช้ก่อนแล้วก็พ่น นะครับ ไม่ใช่ว่าพ่นทั้งแผ่นแล้วใช้ไม่หมดอย่างเงี้ย พอมันอยู่นานไปนะครับมันจะกรอบ แล้วมันจะแตก แล้วมันจะใช้ไม่ค่อยได้อย่างเช่นตัวนี้ อันนี้คือ <coughs> ตัวนี้น่าจะพ่นไว้นานพอสมควรนะครับ ก็คือพอแช่น้ำเสร็จเนี่ยมันจะแตก แล้วพอเราเลื่อนเนี่ย ไม่เห็นนะครับคอยดู เนี่ยมันจะเลื่อนแล้วมันจะหลุดอย่างเงี้ย นี่แหละ มันก็คือมันจะใช้ไม่ได้ อย่างเงี้ยเสียเลย นะก็ต้องทิ้งอย่างเดียว คราวนี้ที่บอกว่าประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้างตัวนี้แก้ว เนี่ยก็คือเอามาเพ้นท์เหมือนกัน ก็สามารถทำได้นะครับ คราวนี้ จะพูดถึงราคากระดาษหน่อย บางคนบอกว่าทำไมมันแพงจัง คือตรงนี้ต้องออกตัวก่อนเลยว่า เฉพาะกระดาษดีคอยอย่างเดียว ตัวนี้ผม search ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ส่วนใหญ่ ราคาจะตกอยู่ที่แผ่นละ 50 บาท คือขนาดเท่าแผ่น A4 นะครับ อันนี้คือแค่ค่ากระดาษเปล่า โอเคนะครับ ค่ากระดาษเปล่าอยู่ประมาณแผ่นละ 50 บาท ก็คือถ้าซื้อเยอะๆเนี่ยมันถึงจะถูก อย่างเช่น 100-200 แผ่นเงี้ยถึงจะถูก เหลือประมาณแผ่นละ 40 กว่าบาท ต่อไป <coughs> การปริ้นตัวนี้ต้องใช้เลเซอร์ ก็คือเครื่องปริ้นเลเซอร์สี อย่างที่บอกนะครับ ก็คือ ครั้งหนึ่งเนี่ยที่ผมไปปริ้นเขาจะคิดอยู่ที่แผ่นละ 30 บาท คราวนี้รวมๆต้นทุนในการทำ ก็ตกอยู่ที่ 80 บาท โอเค ผมบอกเลยว่าต้นทุนอยู่ที่ 80 บาท ฟังอีกครั้ง 80 บาทนะครับ ต่อ 1 แผ่น A4 เท่านั้น ไม่ใช่ว่าแผ่นใหญ่ด้วย คราวนี้ ถามว่าผมมีขายไหม ผมมีขายนะครับ ก็คือผมขายอยู่ที่แผ่นละ 100 บาท ยังไม่รวมส่ง ค่าจะส่ง 40 บาท คราวนี้ ถ้าถามว่าจะส่งเวลาส่งยับจะยับไหม ก็คือผมส่งใส่ จะมีซองกันกระแทกส่งไปให้นะครับ แล้วก็มี แผ่นกระดาษแข็งดำไปให้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้ายับบอกผมเลย ผมจะส่งให้ใหม่ ไม่มีปัญหา ส่วน แบบที่ลูกค้าสั่งมาก็จะมีหลายแบบ อย่างเช่นแบบอย่างเงี้ย สมมุตินะ ก็คือแบบคันเนี้ย คือผมมีอยู่แล้ว ผมหาในอินเทอร์เน็ตได้อย่างเงี้ย ผมก็คิดค่าปริ้นแค่แผ่นละ100ปกติ แต่บางอันผมต้องทำเอง เดี๋ยวผมลองไปหาก่อนนะ โอเค เจอลายคันนี้หน่อย เคฟัส โอเค ลายคันนี้ คันนี้เป็นลายผมแกะเองจากเป็นภาพรถ แล้วผมมานั่งแกะใน Photoshop ตัวเนี้ยมีคนจ้างทำ ผมก็คิดอยู่ที่ 140 บาท ก็คือ จ้างผมได้ แต่ว่าผมก็ไม่ได้รับปากนะว่าคันไหนจะทำได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะว่ามันก็ยากเนาะ คราวนี้มาทำความเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือ รีคอยตัวนี้ อย่างที่บอกมันเป็น แบบเรา paint clear เนี่ย คำว่า clear ก็คือใสนะครับ ก็คือถ้าคุณ paint เป็นตรงไหนที่มันเป็นสีขาวเนี่ย มันจะไม่เห็น เพราะฉะนั้น การ paint เป็นสีขาว ทำได้ยาก มันจะเป็นสีใสไปเลย อย่างเช่นตัวรถ สีดำแล้วจะเอาลายสีขาวเงี้ย ก็จะทำไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ทำตัวนี้ได้ ผมกำลังหาวิธีอยู่ครับ ต่อไปก็คือ อะไรเอ่ย เดี๋ยวนึกก่อน ยังเหลืออะไรอีก น่าจะหมดแล้วแหละ ก็มีประมาณแค่นี้แหละครับคร่าวๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิป สอนทำอย่างอื่นมาด้วย เดี๋ยวจะสอนโมเรื่อยๆว่าผมทำอะไรได้บ้าง ก็ใครทำอะไรเป็นก็เดี๋ยวมาแชร์กันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ขอบคุณครับ